หายดีเป็นปกติใช้สำนวนภาษาอังกฤษว่ายังไงดี สวัสดีครับคุณพิทายนะจาก TOEIC Academy วันนี้มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมานำเสนอเช่นเคย ก็คือเอ่อหายดีเป็นปกติ เราจะใช้สำนวนได้หลากหลายนะครับ แต่อันหนึงที่จะหยิบมาพูดในวันนี้ก็คือ as right as rain as right as rain หรืออาจจะเป็น right as rain เฉยๆก็ได้นะครับ ก็จะแปลว่าเหมือนแบบหายดีกลับมาหายดี กลับมาเป็นปกติสุขภาพแข็งแรงดีอีกครั้งนะฮะยกตัวอย่างเช่นเอ่อ you you just need a good night's sleep and then you will be right as rain again อย่างเงี้ยนะครับก็คือเหมือนแบบเธอต้องการแค่เธอเพียงแค่เหมือนแบบนอนหลับให้มันแบบนอนหลับสนิท นอนหลับฝันดีอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นเนี่ยคุณก็จะตื่นมาแบบมีสุขภาพที่แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งลองไปใช้กันนะครับ น้องๆ คนไหนที่อยากเพิ่มคะแนนสอบติดคณะดีมอดัง อย่างจุฬาธรรมศาสตร์เกษตร เหมือนกันกับลูกศิษย์คนอื่นๆ กว่าพันคนของครูพิทายในปีที่ผ่านๆมา สามารถที่จะเข้ามาดูคอร์สเรียนเพิ่มเติมได้เลยที่ boostup dot in dot th หรือสามารถที่จะเข้ามาดูคลิปติวฟรีต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยได้เช่นกันที่ boostup dot in dot th แล้วเจอกันกับครูพิทายนะครับ